ใครขาย ใครซื้อเขาก็ขายอีควาย
ส่อดราม่า พิมรี่พายเหมาบัตรแดงเดือดกว่า 400 ล้านบาท ไลฟ์ขายต่ำกว่าราคา วันที่ 23 มิถุนายน 2565 เกิดประเด็นดราม่าบนโลกออนไลน์อีกครั้งสำหรับกรณีศึกแดงเดือด ครั้งแรกในประวัติศาสตร์แดนสยาม The Match Bangkok Century Cup 2022 ที่จะฟาดแข้งในคืนวันที่ 12 กรกฎาคม 2565 ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน ล่าสุด พิมรี่พาย เน็ตไอดอลแม่ค้าออนไลน์ชื่อดัง ได้เปิดไลฟ์ขายบัตรผ่านหน้าเพจพิมรี่พายขายทุกอย่าง โดยเจ้าตัวเปิดเผยว่า มีการทุ่มเงินกว่า 400 ล้านบาท เพื่อซื้อบัตรแมตช์ดังกล่าวออกมาขาย 20,000 ใบ แต่ทว่าราคานั้นต่ำกว่าราคาจริงบนเว็บไซต์ดังนี้ บัตร 20,000 บาท ขายในราคา 15,000 บาท บัตร 15,000 บาท ขายในราคา 11,000 บาท พร้อมของแถมเป็นบัตรเข้าชม การฝึกซ้อมของทั้งสองทีม และการซ้อมของแจ็คสันหวัง ศิลปินชื่อดังอีกด้วย ซึ่งประเด็นดังกล่าว สร้างกระแสความไม่พอใจให้กับกลุ่มผู้ที่เข้าคิวแย่งกันซื้อบัตรตั้งแต่วันแรก ขณะที่หลายโซนประกาศโซเอาแล้วด้วยซ้ำ โดยที่ไม่ได้สิทธิพิเศษอะไรในการเข้าชมการซ้อมของนักเตะแต่อย่างใด ขณะเดียวกันแฟนบอลได้ตั้งข้อสงสัยว่าทำไมพิมรี่พายจึงได้บัตรมาในจำนวนมาก และผู้จัดผู้จำหน่ายทราบถึงเรื่องนี้หรือไม่ ซึ่งในรอบการขายปกติบนเว็บไซต์ไทยทิคเก็ตมีการจำกัด 1 คนสามารถซื้อได้ 4 ใบเท่านั้น ขณะที่พิมรี่พายบอกว่าใช้ชื่อตัวเองในการซื้อทั้งหมด และทำไมบัตรถึงมีสิทธิ์การเข้าชมการซ้อมด้วย ทั้งหมดนี้ยังเป็นสิ่งที่แฟนบอลหลายคนรวมถึงกลุ่ม ที่ซื้อบัตรตั้งแต่วันแรกต้องการคำตอบจากผู้จัด และเว็บไซต์จำหน่าย ขณะที่ก่อนหน้านี้ทางผู้จัด The Match Bangkok Century Cup 2022 ได้ประกาศเพิ่ม โชว์แจ็คสันหวัง ศิลปินชื่อดังชาวฮ่องกง แห่งวง GOT7 ช่วงก่อนเกมแดงเดือดจะคิกออฟ เพื่อดึงกลุ่มแฟนคลับของศิลปินเข้ามาชมเพิ่มอีกด้วย ซึ่งหลายฝ่ายคาดว่า ตั๋วเข้าชมอาจจะขายได้ไม่ถึงเป้า จึงมีการใช้แม่เหล็กเพิ่มเติมเข้ามา ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เธอมันเลิศ ยังไงต่อจ๊ะ ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย ยังไงจ๊ะ ฮะ ไม่ได้ยินเลยอ่ะ ขอดูหน่อยจ้า